สวัสดีครับตูนวีแกน Channel นะครับผมที่ผ่านมาตลอดปีเนี่ยเรามีคลิปสอนลดความอ้วน สอนควบคุมอาหารสอนนั่นสอนนี่หมดแล้วใช่ไหมครับวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผมที่เป็นเหมือนการสร้างมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน คือมีความมั่นใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากมีรูปร่างที่คุณใฝ่ฝันไว้ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างแบบใดก็ได้เพื่อ อะไรครับ เพื่อจะได้รู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น โดยทริปนี้ตูนจะมาที่เกาะล้านนะครับผมเรามาดูกันครับว่าเอารูปร่าง body แบบนี้มาเดินที่นี่แล้วเป็นไงบ้างไปตามชมกันได้ครับผม พี่มีเทคนิคกินยังไงให้ผอมอ่ะ กินอะไรก็ได้เสร็จแล้วหนูกินยาถ่ายต่อเลยอ่ะ
ที่อันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่ากินนะ อันนั้นมันจะไม่ดีนะ
เฮ้ยจริงเหรอและในขณะนี้พวกเราก็จะทำการเดินทางไปที่เกาะล้าน
โดยอาศัยเรือที่เหมามา 3,000
ขออาศัยเข้าไปด้วยฟรีๆ
เราจะไปตกกุ้ง lobster กันนะครับวันนี้
อะไรนะ
ล็อบสเตอร์ครับ
เจ้าค้นใส
คนพัทยาเนี่ยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะล้านเลยกันครับ
บอกว่าพี่นี่แมงกะพรุนแมงกะพรุนดู
โอ้ไม่ขอบคุณเหรอพี่
ใช่นี่ไง
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ไม่เรียกสายพันธุ์แอฟริกา
อ๋อ
สายพันธุ์
ที่บ้านผมไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยพี่
เนี่ยมองไว้น้องเอ๋ยอันนี้เขาเรียกแมงกะพรุนอุ้ยตัวมันจะใสๆหน่อย
ป๊อด เขาเอามากินเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้เขาเรียกแมงกะพรุนสายพันธุ์ถุงหายาก
โอ้ ชื่อวิทยาศาสตร์ว่าจะเชื้อพัชตัวสิก
ใช่
โอเค
ได้บอกเลยว่าสายพันธุ์นี้หายากมากไม่มีใครยุ่งกับมันด้วย
อ๋อเพราะว่ามันมีพิษร้ายแรง
มันมีอายุยืนยาวมาก
ในสารคดีเนี่ยตัวแมงกะพรุนเนี่ยเป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวได้เก่งที่สุดในโลกเลยนะพี่
ใช่ครับบอกว่าสายพันธุ์นี้จะมาเยอะที่สุดช่วงที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ
เขาอยู่ตั้งแต่พวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวยุคพีแคมเบียมอ่ะตั้งแต่ตัวเล็กๆพีแคมเบียม
พี่ แคมอะไรนะ ทำไมเราพูดคำว่าแคมชัดจังเลย
อ๋อก็ชื่อเขาท่องมาพี่มันชื่อมัน
ภาษาปากีสเรียกว่า jellyfish เราเรียนจากออกฟอร์ดมาใช่ไหมเนี่ย
ออกเหล็กพี่
ธรรมดามากก็แค่จุกๆนิดหน่อยครับหลังนี่เขียวหมดแล้วตอนนี้แค่กระเหล็กนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยอะไรร่วง
เขาบอกให้ระวังหัวครับผมบอกระวังหัวพูดไทยได้นิดหน่อย
พูดอังกฤษไม่ได้เลย
อังกฤษไม่ได้เลย อาลูอานาชาติ ถึงขั้นต้องจอดมอไซค์ดูเลยอ่ะ จอดมอไซค์ดูเลยอ่ะ
จอดมอเตอร์ไซค์ดูเลยอ่ะ
เกาะล้านในช่วงนี้ถือว่าเป็น high season เลยนะครับ เพราะว่าเหมือนไล่เฉดสีเลยเห็นไหม แบบไล่เป็นโทนสีแบบสวยๆเลยไม่มีการแต่งภาพนะครับของจริงก็แบบนี้เลยนะครับผมช่วงนี้ใครอยากมามาเลย แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะประมาณนี้ เยอะสุดก็หาดตะแหวนครับผมแล้วก็ถ้าต้องการรัสเซียหรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบว่ามีนิดๆหน่อยๆก็ไปหาดเทียน ถ้าไปแบบหาดส่วนตัวไปหาดตายายวัยรุ่นเต็มเป้กับผมก็มาที่หาดเทียน
หาดเทียนบรรยากาศสวยมาก บอกเลยว่าหาดที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าหาดมันขาวมาก
เต็มหน้าเต็มตาด้วยขาวด้วย
ขาวใหญ่มากครับ
อันนี้เราจะไม่ใส่ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ น้ำก็ตามนี้เลย โอเคครับที่หาดเทียนครับผมสวยมากสวยแบบโอ้โหสวยตะโกนเลยครับน้ำใส และเป็น feel ที่แบบว่าเหมาะสมลงตัวมากเพราะว่ามันมีต้นไม้เนี่ยเห็นไหม ต้นไม้สำหรับใครที่อยากอยู่ใกล้น้ำใสๆเอาเท้าลงไปแตะในน้ำได้เลย แล้วก็ไม่อยากโดนแดดก็ที่เนี่ยคือถือว่าโอเคแล้วเราคุณรอให้มันแดดมาร่มๆกว่านี้หน่อยอย่างแจ่มเลยครับทางนู้นเขาเรียกว่าต้นไม้เกาหลีสวยมาก
เราจะวิ่งพื้นแข่งกับนักกล้าม
แมนมากเลยผู้ชายวิดพื้นแข่งกับผู้หญิง ไปครับผม
สองยก
up 1 2 3 ออกติดออกติดออกติดโจเซฟ
มันติดอยู่แล้วพี่
โจเซฟออกเลยออกเลยออกเลยบอกว่าเราจะวิ่งกันอีกกี่ชั่วโมงกันเนี่ย
พอแล้วพี่ พอแล้ว
sticky มากเลยพี่ด้วย
ว่ามันมีเลขด้วยอ่ะเลข7เนี่ย72เลข
โอ้ย
เนี่ยแล้วก็ขี่กลางนะ อย่างงี้
ถ้าคุณไม่มีซิกแพค ทาครีม sunblock มานะครับแล้วก็มาทำแบบนี้ เทคนิคนี้นะครับบอกได้เลยว่าใครจะทำก็ทำนะครับผมมีแค่รอบนี้นะครับรอบหน้าไม่มีละ one two three โอเคข่าวไหมครับพี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 29 slow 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 เกิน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 
Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah?
หนูโอเคไหม แต่พี่ไม่โอเค <laughs> slow slow ก่อนนะครับ
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think.
คลิปเมื่อตะกี้นี้นะฮะ อันนี้คือ driver นี่ passenger ก็ทั้งจุก ทั้งเค็ม ทั้งมัน ทั้งแสบตาขนาดใส่แว่นไว้ยังแสบตาเลย
World Champion ก่อนหลังเด็กอายุ14ไหมเด็กสาว
ครั้งแรกนั่งเจ็ตสกีแล้วก็ครั้งแรกที่น้องเขาขับเหมือนกัน
ครั้งแรกที่อยู่
เมื่อกี้นี้บอกว่าไงรู้ไหมบอกเฮ้ยน้องใจเย็นพี่ครั้งแรกไม่เป็นไรพี่หนูก็ครั้งแรก จุกนะแต่บิด จุกแต่แบบเพิ่ม power ตลอดเลยโอ้ยพี่ครับแล้วเมื่อกี้น้องเขาถามว่าให้ผมลองดูไหมลองดูปั๊บปิดอ้าวเฮ้ยทำไมไม่ไปวะมันบีบพี่มันบีบ
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
สดชื่น รสชาติที่ใช่เค็มปีถึงใจครับผมอยากให้ลองหุ่นแบบโทจิอะเอาอะไรอยู่ 12หล่อขนาดนี้แล้วดูดิสูงใกล้กันด้วยเค็มไหมลูก
I'm sorry โดนหลอก
กำลังหล่อเลย
พี่ลืมเสยมันต้องเสยด้วย
ช่องทางfollow you
I deleted it. Oh, you deleted it already? <laughs> ตามหมามาแล้วกันหมามา Get fit by Pat 99.
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation.
And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
การใช้รูปร่างของทริปนี้มีคนมองเยอะมากทั้งตัวผมเองทั้งโจเซฟเลยนะครับ มีรูปร่างที่ดีเนี่ยดึงดูดสายตาคนได้ดีมากเลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปเนี้ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านได้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ เราก็จะมีการทิ้งครับผมแรงบันดาลใจคือผมจะเดินแบบเดินแฟชั่นให้ทุกท่านดูนะครับผมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านเนี่ยคืออยากมาดูแลสุขภาพตัวเอง จบคลิปก็จบแบบหล่อๆนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเจอกันคลิปหน้านะครับ
You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan.